ก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนเลยนะครับ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทับสี่ของโรงเรียนวัดทุ่งลาดหญ้านะครับ ลาดหญ้าวิทยานะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเรียนเรื่องคณิตศาสตร์ รูปแบบเลขาคณิตศาสตร์ สามจุดศูนย์ นะครับ เดี๋ยวจะมีเกมคณิตศาสตร์ให้เล่นกันด้วยนะครับ มาต่อไปเลยนะครับ มาที่รูปทรงแรกเลยนะครับ รูปทรงนี้เป็นรูปทรงอะไรลูก รูปทรงนี้เป็นรูปทรงของนี่มีมีแหลมกี่อันเนี่ยหนึ่งสองและสาม สาม ลักษณะของแหลมนี้นะครับ มันเรียกว่ามุมนะครับ มุมของแต่ละรูปทรงจะไม่เท่ากันนะครับอ่ะตัวอย่างแรกคือรูปทรงนี้ รูปทรงนี้เรียกว่ารูปทรงสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ สามเหลี่ยมนับเหลี่ยมได้ยังไงนี่ครับ นี่ครับหนึ่งเหลี่ยมสองเหลี่ยมและสามเหลี่ยมนั่นเองนะครับ รูปทรงสามเหลี่ยมจะมีลักษณะมีหลายลักษณะมีทั้งสามเหลี่ยมหน้าจั่วสามเหลี่ยมด้านเท่านะครับ แต่เดี๋ยวไปดูตัวอย่างตัวต่อไปก่อนนะครับ อ่า รูปทรงนี้มีรูปทรงว่าอะไรครับนักเรียน รูปทรงที่สองนี้คือรูปทรงอะไร เหมือนกันเลย เหมือนกับตาโรงเรียนของเราเลยครับ รูปทรงนี้เขาเรียกว่ารูปทรง รูปทรงอะไรลูก วงกลมนั่นเองนะครับ รูปทรงวงกลมอ่ะจะพบได้ตามในชีวิตประจำวันทั้งป้ายบอกทาง สัญลักษณ์บอกทาง หรือว่าแม้กระทั่งจาน ชาม โดนัทนะ หรืออะไรหลายๆอย่างที่เราสามารถมองเห็นมันเป็นวงกลมได้นะครับ ต่อไป นี่เมื่อกี้นี้สามเหลี่ยมใช่ไหมลูกอ่ะแล้วอันนี้ล่ะมีกี่เหลี่ยม เหลี่ยมที่หนึ่งเหลี่ยมที่สองเหลี่ยมที่สามและเหลี่ยมที่เหลี่ยมที่สี่นะครับ รูปทรงนี้สรุปแล้วเรียกว่าทรง ทรงอะไรลูก สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ ในการนับมุมเหลี่ยมนะครับ มุมเหลี่ยมนี้จะทำมุม เก้าสิบ องศา แต่ในป หนึ่งคงยังไม่ต้องเรียนรู้ถึงขณะขั้นตอนนั้นนะครับ ก็เรียนรู้ว่ามันมีหนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม และสี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับ จะได้รู้เบื้องต้นไปนะครับไปต่อไปนี่รูปทรงอะไร เมื่อกี้สี่เหลี่ยมแล้ว อ่ะ นับพร้อมครู หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม และ ห้าเหลี่ยมห้าเหลี่ยม ห้าเหลี่ยมรูปทรงมีอะไรบ้าง มีตัวอย่างอะไรบ้างเดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ต่อไป อ่านี่ห้าเหลี่ยมนะครับต่อไปลูก ปั๊บนี่รูปทรงสุดท้ายนะ น่าจะเป็นรูปทรงสุดท้ายรูปทรงสุดท้ายรูปทรงนี้ มีความเป็นวงกลมข้างบน แต่รูปทรงมันจะยาวลงมาเห็นไหม เหมือนอะไรลูก เหมือนอะไรเอ่ยเดี๋ยวครูไปยกตัวอย่างนะเหมือนไมค์ครูไหมคล้ายๆเนาะ รูปทรงนี้เขาเรียกว่ารูปทรง ทรงกระบอกนั่นเองนะครับ ทรงกระบอกเดี๋ยวเราจะได้เห็นตัวอย่างกันต่อไป อ่ะมาเล่นเกมกัน รูปทรงนี้ไม่ใช่กรอบนี่นะลูกไม่ใช่กรอบดำๆเนี่ยนะ <laughs> รูปทรงนี้ลูกพระจันทร์ ดวงจันทร์หรือดวงอาทิตย์หรือดาวต่างๆที่เราเห็นอยู่นอกโลกเนาะครูยกตัวอย่างมาเป็นดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์นี้ มีลักษณะเป็นอย่างไรในข้อที่แล้วนะครับ อ่าครูให้เวลาห้าวินาที นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเคใครตอบถูกนะครับยินดีด้วยมันคือรูปทรง วงกลมนั่นเองใครตอบถูกก็ตบมือด้วยนะครับครูถือไมค์อยู่ตอบไม่ได้ อ่ะต่อไปนะครับ รูปทรงนี้เป็นรูปทรงของพีระมิด พีระมิดที่ อยู่ในประเทศอียิปต์อยู่ในทวีปแอฟริกานะครับอยู่ในประเทศอียิปต์นี่จะมีรูปลักษณะที่เป็น ฐานนี่จะเป็นสี่เหลี่ยม แต่รูปทรงถ้าเรามอง ด้านหน้าโดยตรงจะเหมือนรูปทรงอะไรลูก ใครตอบถูกครูให้เวลาห้าวินาที หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าโอเค <laughs> ใครตอบถูกยินดีด้วยนะครับนี่จะเป็นรูปทรง สามเหลี่ยมนั่นเองถูกต้องเลยนะครับ ต่อไป นี่ต่อไป รูปทรงนี้เป็นรูปทรงอะไร เป็นรูปของครูยกตัวอย่างมาให้นะเป็นรูปของสนามฟุตบอล ทั้งสี่ด้านเลยรูปทรงสนามฟุตบอลนี่ในนี้มีรูปอะไรลูกวงกลม สี่เหลี่ยมครึ่งวงกลมครูไม่ได้ครูไม่ได้ถามมันนั้นครูถามว่า ส่วนนี้ส่วนที่ครูจะขีดให้ นี่ส่วนนี้เลยทั้งหมดเลยทั้งหมดของสนามฟุตบอลเนี่ยกรอบนอกของสนามฟุตบอลเนี่ยทั้งหมดนี้มันเรียกว่ารูปทรงอะไรลูกใครตอบได้มั่งให้เวลาห้าวินาทีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอาหมดเวลา <laughs> หมดเวลานะครับรูปทรงนี้เขาเรียกว่ารูปทรง สี่เหลี่ยมนั่นเองนะครับใครตอบถูกนะยินดีด้วย รูปทรงสี่เหลี่ยมนะครับรูปทรงสนามฟุตบอลเห็นไหมจะเจอในโรงเรียนของเราเลยในชีวิตประจำวันเลยนะครับ ต่อไป ไปนี่ มาเจอรูปทรงนี้นะครับ เราต้องค่อนข้างสำรวมหน่อยนะ รูปทรงนี้ เป็นรูปทรงของ พระพุทธรูป และ พระพุทธรูปและพระสงฆ์นะครับ พระสงฆ์เนี่ย นี่รูปทรงนี้เลย เป็นรูปทรงของอะไรลูก เหมือนกันทุกรูปเลยรูปทรงแต่จะต่างกันครูยกตัวอย่างมาให้ดูหลายๆองค์ นะครับ นับพร้อมนับนับเหลี่ยมพร้อมครูนะ หนึ่งเหลี่ยม สองเหลี่ยม สามเหลี่ยม เฮ้ย สองเหลี่ยมไม่ใช่เดี๋ยวครูลบก่อนครูเฉลยไปแล้ว <laughs> สองเหลี่ยม สะสี่เหลี่ยมและ ห้าเหลี่ยม นะ ห้าเหลี่ยมนั้นนักเรียน ใช่ไหมใช่รูปทรงห้าเหลี่ยมไหมเฉลย นะ ห้าเหลี่ยมใครถูกต้องนะครับยินดีด้วยนะฮะ ต่อไปข้อสุดท้ายแล้วนะครับนี่ รูปทรงนี้เห็นไหม ที่ครูบอกเลยเหมือนอะไร เหมือนไม้ครูนิดหน่อยนะฮะ แต่มันจะเป็นยังไงลูก นี้รูปทรงนี้เลยนะครับ รูปทรงนี้คือรูปทรงของ นี่เลยกระบอกไม้ไผ่ หรือต้นไผ่นี่เห็นไหม มันคือรูปทรงอะไรลูกรูปทรง ทรงกระบอกนั่นเองนะครับ อ่ะและนี่เป็นทั้งหมดนะครับใน รูปแบบเลขาคณิตศาสตร์ สามจุดศูนย์ ของครูแบงค์นะครับ ก็จะมีคลิปมาเรื่อยๆนะครับที่ครูหยุดไปเพราะว่ามีธุระนิดหน่อย นะครับ เดี๋ยวจะค่อยๆส่งให้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าจะให้นักเรียนเรียนรู้ไปพร้อมๆกันเนาะ ใครทำแล้วก็เอาสมุดขึ้นมา แล้ววาด รูป รูปทรงเลขาคณิตที่ครูให้ไป สามรูปสี่รูปประกอบให้เป็นรูปในจินตนาการของนักเรียนเช่น หุ่นยนต์ หรือจะเป็นนาฬิกาหรือจะเป็นรถยนต์อะไรก็ได้นะครับเดี๋ยวถ้าดูคลิปนี้จบ และนักเรียนวาดรูปส่งมาในไลน์กลุ่มของพวกเรานะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกๆคนผู้ปกครองทุกๆท่านนะครับดูแลรักษาสุขภาพตัวเองด้วยนะครับช่วงนี้ระบาดหนักขึ้นอีกแล้ววันละ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หนึ่งหมื่นแปดพัน อันตรายมากๆเลยนะครับอย่าเป็นไปได้อย่าออกไป ที่ไหนนะครับอย่าออกไปโดยที่ไม่จำเป็นนะครับโอเคครูขอฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ